รำลึกถึงโกเล้งตอนที่ 1 โกเล้งมีชื่อจริงว่าสงเอี้ยวหวา เนื่องจากมีรูปร่างอ้วนเตี้ย ซ้ำยังหัวโตแซ่สง เพื่อนๆจึงเรียกเขาว่าหมีหัวโตหรือสงต้าโถ โกเล้งเกิดในฮ่องกงเมื่อปีพ.ศ. 2480 แต่ว่าไปเติบโตที่ไต้หวัน ฐานะทางบ้านยากจนต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยจนจบมหาวิทยาลัยตั้นเจียง เขาเก่งภาษาอังกฤษมากจนได้ทำงานเป็นบรรณารักษ์ในห้องสมุดยูซีด ที่ไต้หวัน ในช่วงนั้นเองฮ่องกงกำลังฮิตนิยายจีนกำลังภายใน จากการปลุกเสกโดยฝีมือของกิมยงผู้แต่งมังกรหยก และเนียอูเซ็งผู้แต่งนางพญาผมขาว แพร่หลายไปจนถึงไต้หวัน โกเล้งกำลังหาลำไพ่พิเศษ ก็เลยลองเขียนนวนิยายจีนกำลังภายในของตัวเองดูบ้าง โดยใช้ชื่อนามปากกาว่าพ่อเกี่ยมเล้าจู หรือเจ้าของหออบกระบี่ พอขายได้แต่ถ้าว่าไม่ดัง จึงไปยืมนามปากกาของเพื่อนนักเขียนรุ่นเดียวกันนามเสียงกัวเตี้ย เขียนแหวกแนวจากเดิมๆออกไปจนประสบความสำเร็จกับศึกสายเลือด เรื่องต่อมาก็คือนักสู้ผู้พิชิตที่แต่งผสมนิยายญี่ปุ่น พิฆาตทรชนถูกแต่งออกมาในปีพ.ศ. 2502 เป็นนิยายที่ประสบความสำเร็จสูงมากเพราะย่อเรื่อง มังกรเจ้ายุทธจักรหรือมังกรหยกของกิมยงมาเขียนใหม่ ให้กระชับเนื้อหาสั้นลง เปลี่ยนบุคลิกของกวยเชงที่โง่ๆซื่อๆให้ฉลาดปราดเปรื่อง มีผู้นิยมมาก สงเอี้ยวหวาเห็นว่ามีแฟนๆนิยมตนเองมากพอสมควร จึงได้เกิดนามปากกามังกรโบราณโกเล้งขึ้นครั้งแรก นามปากกาโกเล้งไม่ดังอยู่ได้แต่ไม่ดับ เซียวฮือยีลูกปลาน้อย เขียนในปีพ.ศ. 2510 โดดเด่นและแปลกกว่าคนอื่น เหนือกว่าอ้อเล้งเส่งนักเขียนชาวไต้หวันที่เป็น1 ถึง 10 กว่าปีได้ตั้งแต่นั้นมา